สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องโจทย์ปัญหาการหารค่ะ เป็นตอนที่สองแล้วนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การหาร และแสดงวิธีการหาคำตอบได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนโจทย์ปัญหาการหารที่สามารถหารได้ลงตัวกันหน่อยนะคะ มาดูสถานการณ์แรกกันเลยค่ะ แม่มีไก่ทอดสิบชิ้น ต้องการจัดใส่จาน จานละห้าชิ้น แม่จะจัดได้กี่จาน นักเรียนคะ โจทย์ปัญหาข้อนี้เขาถามอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ โจทย์ถามว่าแม่จะจัดได้กี่จานนะคะและเขาบอกอะไรเราบ้างคะ โจทย์บอกว่าแม่มีไก่ทอดสิบชิ้น ต้องการจัดใส่จานจานละห้าชิ้นนั่นเองค่ะ การมีของอยู่เยอะๆ หรือมีจำนวนไก่อยู่สิบชิ้นนี่นะคะ แล้วนำมาแบ่งใส่จาน จานละห้าชิ้น ห้าชิ้นเท่าๆกัน เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะทุกคน สิบนะคะ หารห้าเท่ากับเท่าไรนั่นเองค่ะ จากนั้นเรามาหาคำตอบกันนะคะ โดยการท่องสูตรคูณแม่อะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ แม่ห้านั่นเอง นักเรียนลองดูซิว่า ห้า คูณอะไรแล้วจะเท่ากับตัวตั้งที่เป็นสิบพอดีนะคะ ห้า คูณอะไรแล้วจะได้สิบคะ เก่งมากค่ะทุกคน สอง นั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถหารได้ลงตัวเลยนะคะคำตอบก็คือแม่จะจัดได้สองจานนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาลองฝึกนะคะ ทำโจทย์ปัญหาการหารที่เป็นการหารไม่ลงตัวกันบ้างนะคะ มาดูสถานการณ์แต่ละสถานการณ์กันนะคะ ว่าเราจะสามารถหาคำตอบได้อย่างไรค่ะ สถานการณ์แรกค่ะทุกคน แม่มีขนมกล้วยสามสิบสองชิ้น จัดใส่ถุงถุงละห้าชิ้นแม่จัดขนมกล้วยได้กี่ถุง และเหลือขนมกล้วยกี่ชิ้นค่ะ อ่า โจทย์ถามอะไรเราคะนักเรียน โจทย์ถามว่า แม่จัดขนมกล้วยได้กี่ถุง และเหลือขนมกล้วยกี่ชิ้น โจทย์บอกอะไรคะ บอกเราว่า แม่มีขนมกล้วยสามสิบสองชิ้น จัดใส่ถุงถุงละห้าชิ้นเท่าๆกันเลยนะคะ เราสามารถหาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ การจัดแบ่งนะคะ เป็นถุงละเท่าๆกัน นั่นก็คือการหารนั่นเองนะคะ เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ได้ดังนี้ค่ะ สามสิบสอง หารด้วย ห้า นั่นเองนะคะ จากนั้นวิธีการหาคำตอบ การหารกับการคูณมีความสัมพันธ์กัน ดังนั้นเราจะท่องท่องสูตรคูณแม่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะทุกคน แม่ห้านั่นเองค่ะ ห้าคูณอะไรแล้วจะได้ สามสิบสอง มีไหมคะนักเรียน ห้าคูณอะไรแล้วจะได้ สามสิบสอง นักเรียนลองท่องแม่ห้าเลยค่ะ ไม่มีเลยใช่ไหมคะ เมื่อไม่มีตรง สามสิบสอง เราก็จะหาจำนวนที่ใกล้เคียง สามสิบสอง ที่สุดค่ะ แต่จะต้องไม่เกิน สามสิบสอง นะคะ นั่นก็คือ ห้า คูณอะไรคะ ห้า คูณ หก นั่นเองค่ะ ซึ่ง ห้า คูณ หก จะได้เท่ากับ สามสิบ สามสิบ ยังขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ สามสิบสอง ที่เป็นตัวตั้งคะ จาก สามสิบ นับต่อไปเป็น สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ดังนั้นเราเหลืออีก สอง นั่นเอง คำตอบที่ได้ก็คือ หก เศษ สอง นั่นเองค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะ แม่จัดขนมกล้วยได้ หก ถุง เหลือขนมกล้วย สอง ชิ้นนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ แบบนี้เป็นการหารแบบยังไงคะ ไม่ลงตัวนั่นเองค่ะ จะสังเกตได้ว่า สามสิบสอง หาร ห้า ไม่ลงตัวนะคะ เมื่อเราท่องสูตรคูณแม่ ห้า เราจะได้ว่า ห้า คูณ หก ได้แค่ สามสิบ เท่านั้นนะคะ ถ้า ห้า คูณ เจ็ด ก็จะกลายเป็น สามสิบห้า ซึ่งเกินไปแล้ว ดังนั้นเราจะเลือก ห้า คูณ หก คำตอบก็คือจัดได้ หก ถุงนั่นเอง แต่ ห้า คูณ หก เนี่ยจะได้แค่ สามสิบ ใช่ไหมคะ ยังขาดอีก สอง ค่ะ ถึงจะได้ สามสิบสอง ดังนั้นแม่จัดขนมกล้วยได้ หก ถุง เหลือขนมกล้วยอีก สอง ชิ้นนั่นเองค่ะ มาดูสถานการณ์ต่อไปกันค่ะ แม่มีไข่ไก่ สี่สิบ ฟอง จัดใส่ตะกร้า หก ใบ ใบละเท่าเท่ากัน ตะกร้าแต่ละใบมีไข่ไก่กี่ฟอง และเหลือไข่ไก่กี่ฟอง อ่า โจทย์ถามอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ โจทย์ถามว่าตะกร้าแต่ละใบมีไข่ไก่กี่ฟอง และเหลือไข่ไก่กี่ฟองนั่นเอง และโจทย์บอกอะไรเราบ้างคะ โจทย์บอกว่าแม่มีไข่ไก่ สี่สิบ ฟอง จัดใส่ตะกร้า หก ใบ ใบละเท่าเท่ากัน จัดแบ่งใส่ตะกร้า หก ใบ ใบละเท่าเท่ากัน เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เราสามารถหาได้โดยการหารนั่นเอง ดังนั้นการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ สี่สิบ ตั้งก่อนเลยค่ะ เป็นตัวตั้ง หารด้วย หก นั่นเองนะคะ สี่สิบ หาร หก อ่า คราวนี้เราจะหาผลหารได้อย่างไรคะ เราก็ท่องสูตรคูณแม่ หก นั่นเองค่ะ หก คูณอะไรแล้วได้ใกล้เคียง สี่สิบ ที่สุดคะ มีไหมคะ ใช่แล้วค่ะหกคูณหกนั่นเองได้เป็นสามสิบหกนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าหกคูณเจ็ดค่ะครูหกคูณเจ็ดได้สี่สิบสองใช่ไหมคะ แต่สี่สิบสองเราใช้ไม่ได้นะคะ เพราะเกินสี่สิบ ดังนั้นเราจะเลือกหกคูณหกหรือได้คำตอบเป็นหกนั่นเอง ซึ่งหกคูณหกจะได้แค่สามสิบหก ยังขาดอีกเท่าไหร่คะ ถึงจะได้สี่สิบฟองที่เราต้องการสามสิบหก แล้วก็สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ ขาดอีกสี่ ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นตะกร้าแต่ละใบจะมีไข่ไก่หกฟองค่ะนักเรียน และจะเหลือไข่ไก่สี่ฟองนั่นเองนะคะ เป็นการหารแบบไม่ลงตัวค่ะ คราวนี้นะคะ นักเรียนลองเปิดแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำโจทย์ปัญหาไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ แบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ แก้วตามีซาลาเปา สิบสอง ลูก แบ่งให้เพื่อน ห้า คน คนละเท่าๆกัน เพื่อนจะได้ซาลาเปาคนละกี่ลูก และเหลือซาลาเปากี่ลูกคะ อ่า โจทย์ถามอะไรคะทุกคน ใช่แล้วค่ะ โจทย์ถามว่าเพื่อนจะได้ซาลาเปาคนละกี่ลูก และเหลือซาลาเปากี่ลูก โจทย์บอกอะไรเราบ้างคะ เขาบอกว่าแก้วตามีซาลาเปา สิบสอง ลูก แบ่งให้เพื่อน ห้า คน คนละเท่าๆกัน นักเรียนเห็นไหมคะ มีการแบ่งออกเป็นกลุ่มเท่าๆกัน ฉะนั้นเราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ สิบสอง หาร ห้า นั่นเองนะคะ สิบสอง หาร ห้า ได้คำตอบเท่าไหร่ เราลองมาดูกันค่ะ เราต้องท่องสูตรคูณแม่อะไรคะทุกคน ใช่แล้วค่ะ สูตรคูณแม่ ห้า นะคะ ห้า คูณอะไรแล้วจะได้ สิบสอง มีไหมคะ อ่ะ ลองท่องดูสิคะ ไม่มีถูกต้องไหมคะ หากไม่มีเราจะหาจำนวนที่ใกล้เคียงที่สุดค่ะ แต่ไม่เกิน สิบสอง นะคะ เราก็จะได้ว่า ห้า คูณอะไรคะ ห้า คูณ สอง นั่นเองค่ะ สามารถแบ่งออกเป็นได้คนละ สอง ลูกนะคะ ห้า คูณ สอง จะได้ผลคูณแค่ สิบ เท่านั้น แต่ซาลาเปาเรามีกี่ลูกคะ สิบสอง ลูก แสดงว่าเรายังเหลือซาลาเปากี่ลูกคะ ห้า คูณ สอง ได้แค่ สิบ นะคะ อีกเท่าไหร่ถึงจะได้ สิบสอง คะ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ขาดอีก สอง ลูกนั่นเอง ฉะนั้นเพื่อนจะได้ซาลาเปาคนละ สอง ลูก และยังเหลือซาลาเปาอีก สอง ลูกนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะทุกคน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูข้อที่สองกันค่ะอ่าข้อที่สองนะคะ แพรวมีดอกบัว ยี่สิบห้า ดอก จัดเป็นกำกำละสามดอก แพรวจะจัดดอกบัวได้ทั้งหมดกี่กำ และเหลือดอกบัวกี่ดอกค่ะ คำถามค่ะ โจทย์ถามอะไรคะ แพรวจะจัดดอกบัวได้ทั้งหมดกี่กำ และเหลือดอกบัวกี่ดอกนะคะ โจทย์บอกอะไรคะ บอกว่าแพรวเนี่ยมีดอกบัวทั้งหมด ยี่สิบห้า ดอกนะคะ โดยจะจัดเป็นกำ กำละสามดอกนั่นเอง อ่า เขามี ยี่สิบห้า ดอก แล้วเอามาจัดแบ่งนะคะ เป็นกำ กำละสามดอกเท่าเท่ากัน การจัดแบ่งแบบนี้ เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ยี่สิบห้า หาร สาม นั่นเองค่ะ ดอกบัว ยี่สิบห้า ดอกถูกจัดแบ่งเป็นกำละสามดอก ก็คือหาร สาม นั่นเอง เราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ เราต้องท่องสูตรคูณแม่อะไรคะนักเรียน ดูที่ตัวหารค่ะ สูตรคูณแม่ สาม นั่นเอง สาม คูณอะไรแล้วจะได้ตัวตั้งคือ ยี่สิบห้า มีไหมคะ มีไหมเอ่ย ไม่มีใช่ไหมคะ เมื่อไม่มีเราก็ต้องหาจำนวนที่ใกล้เคียง ยี่สิบห้า ที่สุดค่ะ สาม คูณอะไรได้ใกล้เคียง ยี่สิบห้า ที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ สาม คูณ แปด นั่นเอง สาม คูณ แปด ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ ยี่สิบห้า คะ หนึ่ง ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นแพรวนะคะจะจัดดอกบัวได้ทั้งหมด แปด กรัม และเหลือดอกบัว หนึ่ง ดอกนั่นเองค่ะ ง่ายไหมคะ เห็นไหมคะ โจทย์ปัญหาแบบนี้นะคะ เป็นโจทย์ปัญหาที่เป็นการหารไม่ลงตัวนะคะ มักจะมีเศษ ฉะนั้นนักเรียนลองสังเกตดีๆนะคะ ท่องสูตรคูณและหาจำนวนที่ใกล้เคียงที่สุดโดยที่ไม่เกินนะคะ ทุกคนเปิดหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ข้อที่สามค่ะ นักเรียนทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ พ่อคะแบ่งมะนาว สี่สิบสาม ผล ใส่ถุง แปด ถุง ถุงละเท่าๆกัน พ่อค้าใส่มะนาวถุงละกี่ผลและเหลือมะนาวกี่ผลค่ะ เราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ สี่สิบสาม หาร แปด นั่นเองนะคะ เขามี สี่สิบสาม ผล แบ่งใส่ถุง แปด ถุง ถุงละเท่าๆกัน เป็นการแบ่งทีละเท่าๆกัน ก็คือการหารนั่นเองนะคะ สี่สิบสาม หาร แปด เราก็ท่องสูตรคูณแม่อะไรคะ แม่ แปด นั่นเองค่ะ แปด คูณอะไรแล้วจะได้ใกล้เคียง สี่สิบสาม ที่สุด แปด คูณอะไรคะ แปด คูณ ห้า ค่ะ พ่อค้าจะใส่มะนาวได้ถุงละ ห้า ผลนั่นเอง แปด คูณ ห้า ได้เท่าไหร่คะ สี่สิบ ยังขาดอีกเท่าไหร่คะ ถึงจะได้ สี่สิบสาม ขาดอีก สาม นั่นเอง ดังนั้นพ่อค้าใส่มะนาวถุงละ ห้า ผล และเหลือมะนาวอีก สาม ผลนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สี่กันค่ะ ย่ามีขนม สิบสี่ ชิ้น แบ่งให้อ้น เอ และแอม คนละเท่าเท่ากัน จะได้ขนมคนละกี่ชิ้น และเหลือขนมกี่ชิ้นคะ อ่าเราจะเขียน ประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไรคะ มีอยู่แค่จำนวนเดียวคือ สิบสี่ ชิ้น และจะหารกับอะไรเอ่ย นักเรียนเห็นไหมคะว่า เขาบอกว่าแบ่งให้อ้น เอ แอมค่ะ แสดงว่าแบ่งให้กี่คนคะ แบ่งให้สามคนนั่นเอง คนละเท่าเท่ากัน ดังนั้นการเขียนประโยคสัญลักษณ์เราก็จะตั้ง สิบสี่ หาร สาม นั่นเองค่ะ จากนั้นเราหาคำตอบโดยการท่องสูตรคูณแม่อะไรคะ แม่สามนะคะ สามคูณอะไรได้ใกล้เคียง สิบสี่ ที่สุด สามคูณสี่ นั่นเอง สาม สี่ สิบสอง ได้แค่ สิบสอง แต่เรามี สิบสี่ ชิ้นค่ะ ขาดอีกเท่าไหร่คะ สอง ชิ้นนั่นเอง ดังนั้นนะคะ จะได้ขนมคนละ สี่ ชิ้น และเหลือขนมอีก สอง ชิ้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะทุกคน ไม่ยากเลยนะคะ ถึงจะเป็นการหารไม่ลงตัวนะคะ แต่แค่เราท่องสูตรคูณหาความสัมพันธ์ของการคูณกับการหารได้นะคะ เราก็สามารถ แก้โจทย์ปัญหาได้อย่างง่ายดายค่ะ สำหรับการแก้โจทย์ปัญหานะคะ เราอาจจะทำได้โดยการทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาก่อนนะคะ อ่านโจทย์ให้เข้าใจว่าโจทย์ถามอะไรนะคะ และโจทย์บอกอะไรเราบ้าง จากนั้นวางแผนแก้ปัญหาและวิธีการหาคำตอบนะคะ และตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบว่าเป็นไปได้หรือไม่นะคะ สำหรับงานที่ครูจะมอบหมายนักเรียนได้ทำในวันนี้นะคะ ก็คือแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ค่ะ ซึ่งในบางข้อคุณครูได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งงานจะมี สาม หน้าด้วยกันคือหน้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปที่ชัดเจน และส่งงานมายังไลน์ส่วนตัวของครูทรายนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ